ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube ของผม Auto Tech Engineering วันนี้เราจะมาพูดถึงรถที่หลายคนอาจมองข้าม แต่มันเป็นหนึ่งในรถเชิงพาณิชย์ที่สำคัญมากในตลาด นั่นก็คือ Mercedes-Benz Vito ปี 2025 รถรุ่นนี้ไม่ใช่แค่รถตู้ธรรมดา แต่มันคือยานพาหนะที่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพ เทคโนโลยีและความหรูหราในแบบฉบับของ Mercedes เหมาะสำหรับผู้ใช้งานระดับมืออาชีพที่ต้องการความเชื่อถือได้และความสะดวกสบายในเวลาเดียวกัน เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ Vito ปี 2025 Mercedes ได้ปรับดีไซน์ให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้น โดยไม่เปลี่ยนแปลงจนสุดโต่งไฟหน้าเลดใหม่และกระจังหน้าที่ออกแบบใหม่เข้ากับภาพลักษณ์ของ Mercedes ในยุคปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงแอโรไดนามิก และติดตั้งเซ็นเซอร์และกล้องสำหรับระบบช่วยเหลือการขับขี่ได้อย่างลงตัว ทำให้รถดูเรียบหรูและยังให้ความรู้สึกของความเป็น Mercedes เต็มรูปแบบ แม้จะเป็นรถใช้งานก็ตาม เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารคุณจะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนที่สุด แดชบอร์ดได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด พร้อมระบบ Infotainment MBUX แบบเดียวกับที่ใช้ในรถยนต์นั่งของ Mercedes หน้าจอดิจิทัลระบบสั่งงานด้วยเสียงระบบนำทางและฟีเจอร์เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตต่างๆ ช่วยให้การบริหารจัดการรถมีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดเล็ก หรือจัดการฟลีตรถขนาดใหญ่ก็ตาม ระบบเหล่านี้สามารถช่วยวางแผนเส้นทาง ตรวจสอบสถานะของรถ และวิเคราะห์พฤติกรรมผู้ขับได้อย่างครบครัน ทางด้านขุมพลังวีโต้มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซลที่ปรับปรุงใหม่ให้ประหยัดและปล่อยมลพิษน้อยลง และที่สำคัญที่สุดคือรุ่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบอย่าง eVito ปี 2025 ที่ได้รับการพัฒนาให้มีระยะทางวิ่งไกลขึ้น ชาร์จไฟได้เร็วขึ้น และให้สมรรถนะที่มั่นคงมากขึ้น เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการขนส่งในเมือง และธุรกิจที่ต้องการลดการปล่อยมลพิษ โดยยังคงพื้นที่เก็บสัมภาระไว้อย่างครบถ้วน การขับขี่วีโต้นั้นอาจทำให้หลายคนแปลกใจเพราะพวงมาลัยที่แม่นยำการขับที่นุ่มนวลแม้ขณะบรรทุกหนักและภายในห้องโดยสารที่เงียบสงบ นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยเหลือการขับขี่เต็มรูปแบบ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบเบรกอัตโนมัติเพิ่มความปลอดภัยและลดความเครียดในการขับขี่ในเมืองหรือทางไกลได้อย่างยอดเยี่ยม สิ่งที่ทำให้ Mercedes-Benz Vito ปี 2025 โดดเด่นคือความสมดุลระหว่างประโยชน์ใช้สอยและความสะดวกสบาย มันเป็นรถที่แข็งแกร่งพอสำหรับงานหนัก แต่ก็หรูพอให้รู้สึกดีในการขับขี่ Mercedes ได้ใส่ใจในรายละเอียดของผู้ใช้งานเชิงพาณิชย์และตอบโจทย์ได้อย่างครบถ้วน ไม่ว่าคุณจะขนส่งสินค้ารับผู้โดยสารหรือใช้งานในธุรกิจใดๆ Vito คือคำตอบที่ชาญฉลาดคุ้มค่าและมีระดับแล้วพบกันใหม่กับเรื่องราวยานยนต์ลึกๆ ได้ที่ช่อง Auto Tech Engineering